คือเป็นขนมโตเกียว4วงใหญ่ๆครับ วันนี้เป็นขนมโตเกียวที่ใหญ่มากครับ นี่คือเนยนะครับ
เนยใส่ด้วยเหรอฮะ
ไม่ใส่ค่ะ
ใส่ก็ได้
ไม่ได้
เอาไปทักน้องทำไมอ่ะ
ใส่ได้ ครูจัดการลูกค้าคนนี้ที
ทำไมอ่ะ
พ่อค้าผมสะดุ้ง
พ่อค้าก็เชื่อง่ายด้วยเราก็
ไม่พอค้าคิดว่าเอ้าไม่กินเหรอเนย
ก็ตามใจลูกค้าเหลือเกิน
เขาเชื่อง่ายมากเลยลูก ไข่4ฟองครับ
เนื้อแผ่นหนึ่งเลย
นี่เนื้อนะครับ
โอ้โห
โอ้ยนี่เนื้อครับ
เอาแล้ว
เนื้อ
โอ้ยพ่อค้าใจปั้มมาก
แซลมอนลมควันมั้งครับใช่ไหม
แซลมอนลมควันครับ หน่อไม้ฝรั่ง3นะครับแซลมอนรมควัน4ครับ
เหลืออีก6
เห็ดเข็มทองนี่คือวัตถุดิบที่5นะครับ หยิบแฮมนะครับ แฮมนี่คือวัตถุดิบชนิดที่6นะครับ
เป็นแฮมอะไรฮะ
แฮมของรายการครับ
ครับ
แฮมของรายการครับพี่
ถ้าอยากรู้ว่าแฮมอะไรถามรายการเพราะแฮมของรายการ
ครับ
ครับ
ครับพี่
แครอทครับ นี่คือวัตถุดิบชนิดที่7ครับชนิดที่8นะครับ
เหลืออีก 2อย่าง
ชีสครับชีสครับ
ชีสเยอะๆได้ไหม
ชีส
เยอะๆเลย
นี่คือใส่ชีสนะครับ และสุดท้ายครับวัตถุดิบ ชนิดสุดท้ายคือเห็ดออเรนจิครับ จะม้วนยังไงครับจะม้วนยังไงครับ
เฮ้ย เฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ยได้อยู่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 
โอ้นี่แต่ว่าทักษะในการแซะนี่คือ มืออาชีพมากครับ
เขาเก่งขึ้นเลยนะ
แล้วดูคนที่ไม่เคยทำใหญ่ขนาดนี้มาก่อนดูความคล่องครับ
เฮ้ยสวยอ่ะ
โอ้ยน่าทานอ่ะ
โอ้ยดูดีดูดีดูดี ใหญ่มากตอนนี้โตเกียวใหญ่มากครับ
มันยาวอ่ะ โอ้มาเว้ยมาเว้ย
อ่ะเลิศ
นี่คือ
เฮ้ย 3 คนพอดีเลยอ่ะ
เออฉลาดฉลาดฉลาด
เออเลิศเลิศเลิศ
3 คนพอดี
อ๋อ
เฮ้ย
นี่คือ
ห่อเบคอน
โรด้วยเบคอนครับ
โอ้โห
เอ้ย อุ้ยตายแล้วเป็นเนื้อเลยนะ
โอ้ยใส่
ถ้าสมมุติว่าให้ตั้งราคากิจคิดว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่จานนี้
ค่ะ น่าจะประมาณ300ค่ะ
300เหรอ
300ก็เอา
300นี่ขาดทุนยับเลยครับ
ก็เอา
ท่านคณะกรรมการครับ
คะ
เคยเห็นเมนูโตเกียวแบ้บนี้มาก่อนไหมครับ
โอ ย ไม่เคยอ่ะอุ้ยหอม
แปลกไหมครับ
แปลกฮะ
แปลกอ่ะ